ในวันนี้ที่เราถูกยุบเป็นวันที่สมาชิกพรรคก้าวไกลครบหนึ่งแสนคนพอดี วันที่เก้าสิงหาคมนี้นะคะ พวกเราจะย้ายไปที่บ้านใหม่ด้วยกัน
ต้องถามความรู้สึกก่อนเพราะว่าคุณช่อเองก็มีประสบการณ์ผ่านการถูกยุบพรรคอนาคตใหม่มาก่อนตอนนั้นเนี่ยนะฮะความรู้สึกของคุณช่อในวันนั้นกับเมื่อวานนี้มันเหมือนหรือต่างกันฮะ
แค้นเหมือนกัน
อืม
แต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นแค้นแบบเรายังเรายังงงคือเรายังใหม่กับการเมืองนะเข้ามาได้แค่ปีกว่าๆแต่ณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแค้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพราะว่าคุณเราพูดว่าเพราะว่าเรามีประสบการณ์ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้คุณสิริกัญญาก็พูดไปแล้วบอกว่ามันยิ่งเจ็บปวดนะเพราะว่าคนอย่างคุณสิริกัญญาเนี่ยโดนมาแล้วสองครั้ง
ครับ ครับ ครับ
คือคนเราควรจะมีประสบการณ์ในการถูกยุบพรรคสองครั้งเหรอ
อืม
มันไม่ควรจะมีประสบการณ์แม้แต่ครั้งเดียวถูกไหมคะแต่กลับโดนถึงสองครั้งในประเทศนี้เนี่ยเท่าที่ดิฉันจำได้ก็คงจะมีอยู่แค่คนอยู่แค่สองกลุ่มที่โดนยุบพรรคมาแล้วสองครั้งก็คือกลุ่มพรรคเพื่อไทยกับกลุ่มก้าวไกลนะคะที่โดนมาถึงสองครั้งจนมาถึงเจเนอเรชันที่สามนะคะดิฉันคิดว่าเวลาพูดว่ายักไหล่แล้วไปต่อเนี่ย
ครับ ใช่ครับ อืม
ไม่ได้หมายความว่าเราชินเราไม่ชิน
ครับ
และเราไม่ชา
อืม
เราเจ็บปวดอยู่เสมอเจ็บปวดมากมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะถ้าถ้าเทียบกันระหว่างวันยุบอนาคตใหม่กับวันยุบก้าวไกล
ครับ
ยุบก้าวไกลเจ็บกว่า
อืม
เจ็บกว่ามากเพราะหนึ่งมันเดินมาไกลมากประชาชนที่ฝากความหวังไว้ที่เราไม่ใช่หกล้านอีกต่อไปแต่เป็นสิบสี่ล้าน
ครับ
สมาชิกจาก เจ็ดหมื่น เป็น หนึ่งแสน
อืม
เมื่อวานนี้คือวันที่สมาชิกพรรคก้าวไกลครบ หนึ่งแสน คนพอดีนะ
ครับ
คือแล้ว หนึ่งแสน คนนี้ก็คืออะไรฝุ่นละอองไม่มีไม่มีความหมายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นยักไหล่แล้วไปต่อไม่ใช่ชินไม่ใช่ชาเจ็บปวดอย่างมากแต่เรายักไหล่ให้กับความเจ็บปวดและความอยุติธรรมและมุ่งหน้าเดินต่อไปต่อซึ่งความหมายของว่าไปต่อเนี่ยอันนี้ก็ต้องคนก็ถามว่าแล้วไปไหนต่อคน
ก็มาลายหายไป อืม ครับ ผมกำลังจะถามเลยเนี่ย
คน
เออเหมือนรู้เลยว่าจะถามว่าอะไรเออ
ไปไปไหนนะมันอาจจะลอสนิดนึงใช่ไหมคะไปต่อเนี่ยอันนี้ก็ต้องอ้างอิงกลับไปที่ข้อเขียนของคุณธนาธรคือพอดีคุณธนาธรไม่อยู่ไปธุระที่ต่างประเทศนะคะในช่วงการยุบพรรคก็เลยไม่ได้เห็นคุณธนาธรออกสื่อแต่ว่าคุณธนาธรก็เขียนลง
อา ครับ
Facebook ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่ามันได้ตอบต่อคำถามของพวกพวกเราพวกเราในที่นี้ก็คือเราประชาชนเนาะว่า
ครับ
ไปต่อไปต่อแต่ไปไหนวะ
อืม
นะคะสิ่งที่คุณธนาธรตั้งเป็นเป้าหมายไว้เนี่ยก็คือการเลือกตั้ง เจ็ดสิบ
อืม
ในการเลือกตั้ง เจ็ดสิบ พวกเราต้องได้เกิน สองร้อยห้าสิบ
ครับ
เพื่อจัดตั้งรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงให้ได้สำเร็จนะคะ
คือมองว่าต้องเป็นพรรคเดียวให้ได้เกินครึ่งเมื่อวานเห็นคุณพิธาบอกสองร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ จริงๆใช่เพราะว่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุใดๆขึ้นมันก็จัดตั้งไม่ได้อยู่ดีแต่ถ้า
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบเนี่ยมันมี buffer
อืม อืม
มากพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวให้สำเร็จให้ได้
ครับ
และเมื่อเรามีเป้าหมายแบบนี้แล้วว่าเราต้องจัดตั้งรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงให้ได้สำเร็จ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเอ้าเราที่เหลือล่ะอีกตั้งสามปีกว่าจะเลือกตั้งนะเราคงไม่คิดว่าจะมีการยุบสภาในเร็ววันเพราะฉะนั้นอีกสามปีกว่าจะถึง
ครับ
สองพันห้าร้อย ร้อยเจ็ดสิบ แล้วประชาชนทำอะไร
อืม
ดิฉันคิดว่าเป้าหมายระยะไกลที่พวกเราทุกคนมีร่วมกันคือเลือกตั้ง เจ็ดสิบ แน่นอนนะคะดิฉันคิดว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยในประเทศนี้ก็หมายมั่นปั้นมือกับการเลือกตั้ง
ครับ
เจ็ดสิบปากกาในมือนี่สั่นละนะคะแต่ในเมื่อเรายังกาไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ อืม
มีคูหาระหว่างทางเช่นท่านที่อยู่ราชบุรีโชคดีมาก
อบจ.
กำลังจะมีอบจราชบุรีท่านที่อยู่เขตหนึ่งพิษณุโลกโชคดีมากเพราะว่าต้องเลือกตั้งซ่อมหมออ๋องนะคะ
ครับ ครับ
เ, เขตหนึ่งก็จะได้กาก่อนใครนะคะซึ่งก็คาดหวังว่าทุกคนจะระบายความโกรธแค้นผ่านคูหาเลือกตั้งแต่ที่เหลือล่ะดิฉันคิดว่าไปต่อเนี่ยก็คือการสร้างพรรคมวลชนที่เข้มแข็ง
อืม อืม ครับ
มวลพรรคมวลชนที่เข้มแข็งคืออะไรคือพรรคที่ประชาชนเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง
อืม
มีส่วนร่วมในการตัดสินใจมีส่วนร่วมในการสร้างพรรค create กิจกรรมสมาชิกสามารถมีส่วนร่วมกับพรรคได้ไม่ใช่แค่เดินไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งอย่างเดียวแต่ว่าช่วยสร้างพรรคไปด้วยกันซึ่งในเวลาที่ผ่านมาอนาคตใหม่เนี่ยยังทำไม่สำเร็จมันเป็นช่วงเริ่มต้นแล้วก็ถูกยุบไปก่อน
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ในยุคของก้าวไกลสี่ปีเนี่ยดิฉันคิดว่าเราเห็นก้าวไกลกำลังกลายเป็นพรรคมวลชนเกือบจะสมบูรณ์แล้ว
ครับ
ทั้งจำนวนสมาชิกจำนวนสาขาและการมีกิจกรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะก็ต้องบอกว่าการมีสสเขตเยอะเนี่ยช่วยมากๆเพราะว่าพอมีสสเขตในพื้นที่เนี่ยมันเหมือนกับมีคนที่ไปผลักดันทำกิจกรรมพบปะสังสรรค์กับประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะแต่ว่าในพื้นที่ที่ไม่มีสสเนี่ยก็จะมีทีมจังหวัดซึ่งเป็นโครงสร้างที่พรรคอื่นไม่มีแต่พรรคเรามีก็คือมีทีมจังหวัดอยู่ครบทั้งหมดทั่วประเทศนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปดิฉันคาดหวังว่าพรรคสิบไกล จะเป็นพรรคที่
ครับ
สานต่อภารกิจการสร้างพรรคมวลชนและครั้งนี้จะสำเร็จดิฉันมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้านะคะไม่ใช่ลางสังหรณ์หรืออะไรแต่ดิฉันมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าพรรคที่สามจะเป็นพรรคสุดท้าย
จะไม่มีการถูกยุบและเกิดพรรคที่สี่
จะไม่มีการถูกยุบและไม่เกิดพรรคที่สี่
อืม
จะเป็นพรรคสุดท้ายและจะเป็นพรรคที่นำพา ผู้แทนราษฎรความหวังความฝันและอุดมการณ์
ครับ
ไปสู่ทำเนียบรัฐบาลได้
คือเมื่อตอนอนาคตใหม่เนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่เชียร์อนาคตใหม่ก็เกิดความรู้สึกร่วมคล้ายๆกันจนเกิดการชุมนุมทางการเมืองซึ่งโอ้โหมันก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะตอนนั้นเนี่ยฮะกลายเป็นม็อบเยาวชนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยรอบนี้คุณช่อคิดว่ามันจะนำไปสู่เหตุการณ์ในลักษณะแบบครั้งนั้นอีกไหมฮะ
ค่ะ จริงๆเราก็เห็นแล้วตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ว่ามีการเคลื่อนไหวโดยเยาวชนคนหนุ่มสาวจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมในสถาบันการศึกษาต่างๆการชูป้ายติดป้าย
ครับ อืม ครับ
รวมไปถึงการ walk out จากห้องเรียนซึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องไปสอนในวันนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าก็ดีให้พวกท่านได้อายกันบ้างนะคะแม้ว่าความอายจะไม่นำไปสู่ผลกระทบอย่างมีรูปธรรมอะไรแต่ดิฉันคิดว่าผลกระทบต่อจิตสำนึกหรือสามัญสำนึกเนี่ยควรจะมีอยู่
ครับ ครับ อืม อืม
ยังควรจะมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วแต่มันจะบานปลายออกมาเป็นการชุมนุมใหญ่ไหมดิฉันคิดว่าไม่และมันเป็นปัญหาที่ดีคือมันไม่ใช่เรื่องแย่แต่เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอะไรอันนี้ดิฉันได้คาดไว้อยู่แล้วว่าหากเกิดการยุบพรรคก้าวไกลขึ้นจริงเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
จริงๆทูตหลายประเทศก็ถามคำถามแบบนี้คือเขาก็กังวลนะตามภาษาคนที่ต้องเอ่อเรียกว่าอะไรดีตรวจสอบสถานการณ์เพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของชาติเขาใช่ไหมคะก็จะถามมาว่าเสร็จแล้วจะมีชุมนุมใหญ่ไหมถ้าเกิดยุบเนี่ย
ครับ อืม
ซึ่งเราก็บอกไปแล้วว่าเราไม่รู้หรอกแต่เราคิดว่าเราเชื่อว่าไม่มีเพราะ วันนั้นที่ยุบอนาคตใหม่แล้วมีม็อบเนี่ยคนสิ้นหวัง
อืม
คนสิ้นหวังแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีอีกแล้วพรรคการเมืองที่เขาต้องการ
อ๋อ
ไม่มีใครเชื่อเอาพูดง่ายๆไม่มีใครเชื่อว่าก้าวไกลมันไปต่อได้
อา ๆ ๆ
ทุกคนคิดว่าจบแล้ว
อา ๆ
การตัดสิทธิกรรมการบริหารการยุบพรรคอนาคตใหม่คือจบแล้วการเมืองแบบที่เขาหวังจะเห็นพรรคการเมืองและผู้แทนราษฎรแบบที่เขาหวังจะมีในสภา
อืม อืม มันไม่มีแล้ว
มันจะไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อมันไม่มีทางออกมันจึงล้นออกมาอยู่บนท้องถนนนะคะเพื่อแสดงความหมดหวัง
อืมๆ อ๋อแต่ อา
แต่ครั้งนี้อย่างที่บอก
ความรู้สึกมันต่าง
เสียใจนิดหน่อยเสียดายมากโคตรแค้น
อืม
แต่ไม่หมดหวัง
ครับ
ไม่มีใครบอกเลยว่าเออเลิกสนใจการเมืองดีกว่าเอ้ยดิฉันยังไม่เคยได้ยินนะ
ครับ ๆ
ยังไม่ได้ยินมีแต่คนบอกว่ามึงรอกูเลือกตั้งครั้งหน้าหลายคนมากบอกว่า
ปี เจ็ดศูนย์
ขอแค่ชื่อพรรค
อา
ไม่ต้องหาเสียงนะ
ครับๆอา
ไม่ต้องมาหาเสียงก็ได้ขอแค่ชื่อพรรคพอ
อืม
รู้ว่าพรรคอะไรเดี๋ยวกาให้ทันทีอัตโนมัติคือมันไปขนาดนั้นแล้วนะคะว่าอันความแค้นนี้เนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะแสดงออกอย่างไรเพราะเพราะเขารู้ว่าพรรคแบบนี้ผู้แทนราษฎรแบบนี้ชุดความคิดความหวังอุดมการณ์ประเทศไทยแบบนี้ที่เราอยากจะเห็นด้วยกัน
ครับ ครับ
มันจะไปต่อได้นะคะนี่ก็เป็นเป็นที่มาของการสื่อสารของพรรคก้าวไกลในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานี้ด้วยนะก็เห็นเขาเขาสื่อสารในแนวนี้ตลอดว่าก้าวไกลไปต่อใช่ไหมคะแล้วก็ที่น่าตื่นเต้นมากก็คือตอนยุบอนาคตใหม่เนี่ยกว่าจะเปิดตัวก้าวไกลนี่เดือนหนึ่งนะ
ครับ อือๆ ๆ ครับ
แต่ตอนยุบก้าวไกลเปิดไปสิบไกลเนี่ยวันเดียว
พรุ่งนี้ อา อา
ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเปิดพรรคใหม่แล้วที่สำคัญที่สุดดิฉันก็เพิ่งทราบข่าวเห็นเห็นข่าวลงเมื่อสักครู่นี้เองนะคะน่าจะเพิ่งมาเมื่อช่วงเที่ยงๆนี้นะคะว่าสสพรรคก้าวไกล
ครับ ครับ อือ ๆ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนย้ายพรรคใหม่ครบหมดก็คือรอบนี้ไม่มีงูเห่า
อันนี้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์จากพรรคก้าวไกล
เพราะว่ามีการ ลงชื่อกันถูกไหมครับ?
คือสมัครสมาชิกเนี่ยมันต้องมีเซ็นเอกสารซึ่งทางพรรคก้าวไกลอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาได้แจ้งเรียบร้อยแล้วว่าสสหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เซ็นชื่อสมัครในพรรคใหม่ครบ
อ๋อ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสามคน
เท่ากับว่าเอาเป็น
ภายในเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเพราะว่าพรรคเดิมเนี่ยก้าวไกล่เนี่ยโดนยุบไปตอนสี่โมงเย็นเมื่อวาน
อา ใชๆ ครับ
แต่ณวันนี้เที่ยงเนี่ย
อืม
พรรคก้าวไกลประกาศให้สื่อมวลชนได้รับทราบแล้วว่าสสสมัครครบแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสามคนหมายความว่าใช้เวลายี่สิบชั่วโมง
อืม อ๋อ เท่ากับว่า ณ ขณะนี้เนี่ยไม่มีงูเห่า
ไม่มีงูเห่าค่ะ
สามารถประกาศได้เลย
ประกาศได้ไม่ใช่ดิฉันประกาศนะพรรคเขาอะประกาศแล้วค่ะ
อา ๆ ๆพรรคประกาศแล้วเออ ๆ ๆ งั้น งั้นผมขออนุญาตถามต่อ พอจะแย็บได้ไหมครับว่า พรรคใหม่ในวันพรุ่งนี้ที่เดี๋ยวจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการสักประมาณกี่โมงนะครับเที่ยงตรงพรุ่งนี้เนี่ย
เที่ยงค่ะ ใช่ค่ะ
ให้คุณช่อแย็บๆนิดนึงว่าพรรคใหม่ โอ้โห คนเดาเยอะมาก ชื่ออะไร จะคล้ายๆเดิมไหม โลโก้เป็นยังไงอ่ะ พอบอกได้ไหมฮะ นิดนึง
เอาว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่สนุกถ้าเรา spoil หนังเนี่ยคนดูจะโกรธเราแต่แต่เรา
ครับครับ อ่ะ เดี๋ยวรู้ตอนจบ
tease ได้เรามี teaser
อ่า
teaser ก็คือทุกท่านเดากันว่าอะไรนะคะอนาคตไกลเออมีคนเชื่อดิฉันไหมคะว่ามันจะชื่อสิบไกลดิฉันพูดเล่นนะคะ
อ่ะใช่ <laughs> ไม่ไม่น่ามี
แต่สิบไกลก็เลิศอยู่นะต่อไปก็เป็นสิบเอ็ดไกลอย่างเงี้ยนะคะเอ่อคำว่าอนาคต
อา
คำว่าก้าวมีคนบอกก้าวใหม่เหรอนะคะหรือก้าวอะไรก้าวต่อไปก้าวไหนก้าวไปข้างหน้า
อา ๆ ๆ อืม อืม
อ่ะเอาว่าพรรคที่ท่านจะเห็นในวันพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
ดิฉันเข้าใจว่าไม่มีก้าว
อืม
ไม่มีอนาคต
ครับ
ไม่มีใหม่
ไม่มีคำเดิมเลย
ไม่มีเลย
ไกลมีไหมไกลอะ
ไม่มี
ไม่มี ก็คืออนาคตใหม่ก้าวไกล
เข้าใจว่านะเข้าใจว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาต้องประชุมกันก่อนดิฉันก็ไม่ทราบว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่า
อ๋อ แต่ ณ ตอนนี้
เท่าที่ได้ยินมานะเท่าที่ได้ยินมานะ
<laughs> ครับ
ไม่มีอนาคตไม่มีใหม่ไม่มีก้าวแล้วก็ไม่มีไกลด้วย
อา เอาล่ะ เดี๋ยวแฟนคลับพรรคก้าวไกลเดิมคงได้ลุ้นกัน
ใช่แต่พูดอย่างนี้เราพูดกันสนุกสนุกเนาะแต่สาระที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะชื่อพรรคอะไรหรอกสมมุติชื่อพรรคไม่ถูกใจหรือมีตัวอักษรกาลกินีขึ้นมาเนี่ยไม่ถูกโฉลกกับดวงท่านท่านจะไม่สมัครหรอ
ครับ อือๆ
ก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่คงจะไม่ใช่แบบนั้นท่านไม่ต้องแต่งงานกับพรรคใหม่นะคะท่านไม่ต้องเช็คอักษรกาลกินีเดี๋ยวลูกออกมาพิการหรือเปล่าอะไรแบบนี้คงไม่
<laughs> อา ๆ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  ครับๆอาๆ ครับ
ดิฉันคิดว่าเนี่ยแหละหนึ่งในสิ่งที่ที่ถามว่าไปต่อนี่ไปไปไหนนะคะไปไหนเนี่ยส่วนสำคัญของการสร้างพรรคมวลชนก็คืออะไร
อือ ๆ
เราต้องการสมาชิกเยอะที่สุด
ครับ
พูดไปเมื่อกี้
อืม
ดิฉันเนี่ยเศร้าที่สุดนะมันเศร้ามากนะว่าพรรคก้าวไกลสมาชิกครบแสนคนในวันที่ถูกยุบพอดี
อืม อืม
คุณรู้ไหมว่ากว่าจะได้สมาชิกแสนคนมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน
ครับ
คุณรู้ไหมว่าพรรคที่มีสมาชิกมากที่สุดในประเทศนี้สมาชิกเท่าไหร่
อืม
ไม่ถึงแสนนะ
ครับ
พรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ครองอันดับหนึ่งในทุกๆทางเป็นครั้งแรกจริงๆเมื่อวานนี้
อืม ครับ
ตอนอนาคตใหม่ เจ็ดหมื่นตอนนี้หนึ่งแสน
อืม อืม
ทำได้ไหม
อืม
พรรคใหม่เนี่ยหนึ่งแสนคนให้กลับมาภายในสิ้นเดือนนี้
โอ้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะเดี๋ยวเขาเขาประชาสัมพันธ์แล้วว่าเขาจะเปิดให้สมัครสมาชิกในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ครับๆเริ่มพรุ่งนี้เลยตั้งแต่เช้า
ออนไลน์ด้วยทำในทำในเว็บไซต์ได้นะคะ
อืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ